ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
จะสอนกอไก่คอไข่ไม่ได้เลยมาอีกแล้วพอมาทำไมนี่พอไม่หยังพอคุมเข้มตลอดไม่ได้สอนหรอกวันนี้อ่ะกอไก่คอไข่ลืมหมดแล้วนี่
ไปเลยพ่อ
ไล่พ่อจ๋าไล่กาไล่พอได้ยังไง สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์ family นะคะ วันนี้พบกับความน่ารักของ
หัวหางเปียก
ลูกชายนะคะแม่ส่วนลูกสาว ไม่เอาหนังสือเลย มีแต่หนาวนี่แหละที่ตั้งใจเรียนเนาะหนาวพ่อหนาวเอาเกรด5เลยนะ
เอาเกณฑ์หาซะ
พ่อว่าเทอมนี้ต้องได้เกรด5
ไปพอตอนนี้พอไปก่อน
ตอนนี้พอไป <laughs> พอ อยู่ใกล้ขนาดนี้คุณครูไม่กล้าสอนนะนี่
เนาะ
โอ
ร้านพ้อนี่สอนยาก
ย หลานพอนี่สอนยากอยู่นะ <laughs> พอดูสภาพพอค่ะแม่ๆไปคลุกอะไรมานี่ คลุกขี้เปิดมา เอ้ย คนอะไรก็ไม่รู้ มอมแมมก็ยังช่วยอยู่
ไปเลยพอไปเลย
แบงค์แม่แบงค์กล้าไล่ผอได้ยังไง ผอบอกว่าเดี๋ยวจะดูอยู่ห่างๆนะ อย่าไปสอนเข้มข้นนะ เดี๋ยวผอจะยืนอยู่เนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ <laughs> ยืนอยู่ใกล้ๆก็พอไม่กล้าไปไกลนะคะแม่ๆเดี๋ยวควันแบงค์จะ แกล้งหลานรักวันนี้สะกดความดื้อไว้ด้วยนะคะแม่ๆวันนี้ก็จะแบบ
นอนอ
พ่อ สะกดอะไรนะ
นอนอ
วันนี้จะมาสะกด
นอนอ
หลับ <laughs>
ไม่ใช่
หนาวนั่งลงดีๆลูก
นอนอ
วันนี้พ่อจ๋าจะพามาสะกดภาษาไทยนะคะแม่ๆโดนสะกดไปแบบหนึ่งอักขระง่วงนอนเลย
นอน นอนอ
สลีป
นอนอ
หลับไงพ่อ ทำไมจะหลับแล้วเนี่ย ป้าต้องอะไรเหรอ
นอ นอ
อ่านว่าอะไร
อ่านว่าอะไร
นอหนู
หลับ
หลับ
ไม่ใช่หลับแล้วดูดิ
ไม่ใช่หลับอะ
ไม่ใช่ชวนคอ
ไม่รู้ลากคุณครูไปไหนทีนี้ มานี่มามานี่มามานั่งลงก่อนอะ
มานี่มา
เดี๋ยวเราจะมาท่องอะไรดีวันนี้
กอไก่ sit down please
กอไก่ก่อนกอไก่ซิดดาวนั่งลงเรียบร้
กอไก่ sit down please now
อยโอเค พ่อก็อยู่ข้างๆเลยนะคะแม่ๆเราจะมา ทวนความจำกอไก่ถึงฮอนกฮูกใช่ไหมพ่อ
ใช่
ดู
กอเอ๋ยกอไก่ กอไก่ก่อนกอไก่ กอไก่กอไก่เสียงกอไก่ก่อน เสียงกอไก่กอไก่กอไก่เสียงกอไก่เร็ว เสียงกอไก่ก่อนเสียงกอไก่ก่อน
กอไก่ยังไงกอไก่
เสียงกอไก่ก่อน โอ้ยนักเรียนกันที่รับบัตรนี่
นั่น <laughs> พ่อถอนคาถาออกเถอะจะหลับแล้ว
โอ้ย
พ่อสะกดความดื้อไว้ สะกดจนนักเรียนจะหลับแล้วเนี่ย
เอ้ยกอไก่เสียงกอไก่ก่อน
กอไก่ยังไงกอไก่
เสียงกอไก่กอไก่เสียง กอไก่ เอ
เออเก่ง
อ เก่งจัง
กอเอ๋ยกอไก่ อ่ะพ่อพาท่องเลยยาวเลยพ่อ
เอาขอไก่ขอไก่ขอเอ้ยกอไก่ขอไก่ขอไก่เสียงขอไก่ก่อน ขอไก่ก่อนขอไก่ขอไก่ขอไก่เสียงขอไก่ก่อนเร็ว เสียงขอไก่ก่อน
เนี่ย
โอ้ยอะไร
<laughs> นักเรียนหลับแล้ว เรียบร้อย
มันไม่ใช่นอน
นอนอ หลับ
อืม
ใครเป็นครูสอนภาษาไทยหนาวเนี่ยฮะพ่อเหรอ
นิ่ง นิ่งเลย
ดูท่านั่งดูท่านั่ง โอ้ยยิ่งโตยิ่งเรียบร้อยค่ะแม่ๆว่านอนสอนง่าย ส่วนลูกสาวคือไม่เอาหนังสือเลยจบด็อกเตอร์ไปเลย ไก่แลกเกตไปเลย สอนคาถาก่อนรู้สึกว่านิ่งเกิน นักเรียนจะหลับ
เอาสอนแล้ว
โอ้ โอ้ยคิ้วยักษ์มาด้วยนะคะแม่ๆวันนี้
ขอไข่เสียงขอไข่ก่อน ขอไข่ เอ้ย มาแล้วมาแล้วหนึ่ง
มาแล้วคนหนึ่งมาแล้ว
ได้ยินเสียงขอไข่มาแล้ว
นั่งลงเรียบร้อยเร็วเดี๋ยวพี่จูมาแล้วเด้อ
อ่ะ sit down please sit down
พี่จูมาแล้วเด้อ
Sit down please sit down please
พี่จูมาแล้วเด้อ
Sit down please โอ้ย Sit down please ดีๆ
พี่จูมาแล้วค่ะแม่แม่ สิดาวดีๆว่ะพี่จูมาแล้ว
มาไปลงไปก่อน
จูเนียร์มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เอาดูมา
ป้าเรียนอะไรกันเหรอ
อุ้ย
ไปแล้วค่ะแม่หนู
อะไร
จูบอกว่าเรียนอะไรกันไม่เรียกจูเลย ไม่เรียกจูเลย
เอา sit down ก่อน sit down ก่อน sit down
ไหนพี่จูชิดาทำยังไง
Sit down เร็ว sit down please เร็ว
แล้วเลย
Sit down sit down please sit down sit down please
ถ้าว่าจูเนียร์นะ อย่าหวัง <laughs> มากินอย่างเดียวหนังสือไม่เอาอะไรสักอย่างค่ะแม่แม่ ใช่ไหมหนาว พี่จูอ่ะพี่จูชอบมากวนหนูเรียนตลอดเลย
นั่งดีๆนิ่งก่อนนิ่งทุกคน คุณครูบอกว่ายังไง ฮะ คุณครูบอกว่ายังไง
นออนอ
นอนอ หลับ ไม่ใช่หลับ
<laughs>
นี่
แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรนี่
แปลว่าอะไร โอ้ยเนาะ
ไปสอนตรงนี้ดีกว่า ให้เด็กๆตาม ไป เดินนี้เลย มา
มานั่งสองคนให้เรียบร้อยเลยพ่อนั่งคู่กัน มาเรียนพร้อมกันถอยไปนู่นถอยขยับไปนู่นลูก
มานี่มา
เดินตามคุณครูไปเลย
ไป
เดินตามคุณครูไปแล้วนะคะแม่แม่
มา นี่
อ่ะ
มานั่งลงดีๆ มานั่งลงดีสวย
พี่จู
เอาจูนั่งลงดี
พี่จู
เอาจูนั่งลงเร็ว
อ่ะพี่จูก็นั่งลง
นั่งลงดีพี่จูนั่งลงดี่
เก ง
ลงดีนั่งลงดี
เดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปให้ด้วยสวยๆเลย ดู ว่าแต่มีของยีนี้เรียบร้อยมาก
นอนอ
นอนอนอน
นอนอ เสียง
อ่ะพ่อนั่งลงพ่อนั่งลงหน่อย พ่อนั่งลงตรงกลางหน่อย เดี๋ยวพ่อนั่งลงตรงกลาง สวยมากค่ะแม่แม่ พ่อยิ้มหวานหน่อยพ่อ อันนี้ ยิ้มหวานด้วยหนาวยิ้มหวานหน่อยลูก อันนี้หนาวหล่อมากครับ หล่อที่สุดเลย ทำไมหล่อเลยอ่ะแม่แม่เก็บรูปเลยค่ะอ่ะถ่ายซ้ายขวาเลย นางแบบนายแบบวันนี้ สวยหล่อทั้งสองเลยค่ะแม่แม่แต่ว่านางแบบพุงจะปลิ้นนิดนึง <laughs> เสื้อรัดรูปนิดนึง โอ้ย รักกันมากค่ะแม่แม่สองพ่อลูกนี้นะ
นอนอ
หลับ
นอนอ
ถามว่าหลับ ครูภาษาไทยหนาว พ่อจบครูภาษาไทยมาจริงๆเหรอ
นอนอ
น่ารักนะคะแม่แม่ต้นหนาวคือแบบเรียบร้อยลูกสาวก็เรียบร้อย
นี่นี่นี่
เรื่องเรียนไม่อู้ แต่พี่จูอู้เรื่องเรียน คิ้วยักษ์มาด้วยนะวันนี้หนุนพุงก็แป๊ดออกนิดนึง โอ้ย เป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วอาจจะหาท่านั่งอีก จะนั่งหมุนอ่ะนั่งไปทางนี้ลูกนั่งมาทางนี้หนาวมา มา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 
นั่งเลยดิ
เดี๋ยวจะเก็บภาพไว้ให้ดู
นอนอ นี่
นอน
เห็นไหมนี่คนนี้เขาทำเป็น นอนอ นั่งลง นั่งลงนอนอ
ให้ดู เห็นแต่ก้นเลย เห็นแต่ก้นเลยพ่อ หนาวให้หลบหน่อยหนาวหนาวมาทางนี้มาลูกมา ขยับซ้ายนิดนึง
ซ้ายเร็ว
ขยับซ้ายนิดนึง จูลูกละ <laughs> น่ารักมากนะคะแม่นักเรียนน้อย นักเรียนขี้ไก่โป นะคะ วันนี้ก็เอาความน่ารักเล็กๆน้อยๆมาฝาก พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ฝนจะมาแล้วนะคะแม่มืดมาแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาแม่ๆไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องจูเนียร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายนะบ๊ายบายแม่ก่อน
บ๊ายบายเลยบนสูงบนสูงบ๊ายบายบนสูงบนสูงบนสูงบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายเออบ๊ายบายบ๊ายบาย
ถูจ้าก่อน
เออบ๊ายบายเร็วเออ